บทนำ สุดยอดข่าวร้อน กัมพูชาติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ S หนึ่งสองห้า สกัด F สิบหก ไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปนี้ สุดยอดข่าวร้อนแรง ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูกันว่ากัมพูชาได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ S หนึ่งสองห้า ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้น F สิบหก ของไทย นี่คือสัญญาณใหม่ของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคอาเซียน พร้อมนำเสนอวิเคราะห์ยุทธวิธีและความเสี่ยงของกองทัพอากาศไทย และมุมมองจากนักวิเคราะห์เกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน สถานการณ์เบื้องหลัง S หนึ่งสองห้า คืออะไร และเพราะเหตุใดกัมพูชาจึงเลือกใช้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S หนึ่งสองห้า หรือ เอส เอ สอง กวิน เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคสงครามเย็นของสหภาพโซเวียตออกแบบมาเพื่อต่อต้านเครื่องบินรบรวดเร็ว เช่น F สิบหก ระบบนี้ประกอบด้วยเรดาร์สอดจับเป้าหมาย และขีปนาวุธยิงหัวรบน้อยความเร็วสูง แต่ความทันสมัยจำกัดเมื่อเทียบกับระบบรุ่นใหม่ ซึ่งหากกัมพูชาใช้อัปเกรดเพิ่มเติมก็อาจกลายเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธีเฉพาะทาง ในบริบทภูมิภาคอาเซียน ยุทธวิธีของกัมพูชา ทำไมจึงเลือก S หนึ่งสองห้า หนึ่ง ประหยัดต้นทุนการซื้อระบบ S หนึ่งสองห้า ในรูปแบบมือสอง หรือผ่านช่องทางที่ราคาถูกกว่าระบบสมัยใหม่ ทำให้การติดตั้งเป็นไปได้ในงบประมาณจำกัด สอง การป้องกันเชิงจิตวิทยา แม้ระบบอาจล้าสมัยทว่าการติดตั้ง S หนึ่งสองห้า ยังทำให้เกิดความรู้สึกยับยั้งไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามล้ำเขตจัดเป็นพันธมิตรเชิงสัญลักษณ์ สาม ยุทธวิธีแบบกระจายศูนย์ S หนึ่งสองห้า มักติดตั้งในพื้นที่มีปัญหาชายแดน หรือจุดยุทธศาสตร์เพื่อสร้างชั้นป้องกันหลายชั้นตามแนวชายแดน ความเสี่ยงต่อ F สิบหก และกองทัพอากาศไทย แม้ F สิบหก จะทันสมัยมีความเร็วสูง และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์โจมตี อี ยู แต่ก็ไม่ใช่ว่าไร้จุดอ่อน หาก S หนึ่งสองห้า ได้รับการปรับปรุงเรดาร์หรือหัวรบล่าสุด อาจใช้โอกาสที่ F สิบหก อยู่ในมุมบอดได้ F สิบหก ที่บินต่ำ Low Altitude หรือเข้าใกล้โหมดป้องกันตัวเองอาจถูกจับได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามยุทธวิธี ควบคุมอากาศสูง High Altitude Control ยังเป็นจุดแข็งของไทย ความเสี่ยงด้านยุทธวิธีเช่นหากไทย ประเมินต่ำไปว่า S หนึ่งสองห้า คือเพียง ระบบเก่าก็อาจสร้างช่องให้กัมพูชาใช้เป็นกับดักทางยุทธศาสตร์ มุมมองจากนักวิเคราะห์ความมั่นคงภูมิภาคอาเซียน นักวิเคราะห์หลายท่านแสดงความเห็นว่าการติดตั้ง S หนึ่งสองห้า ของกัมพูชาเป็นสัญญาณที่สะท้อนว่า สงครามเย็นในภูมิภาคยังไม่จบ เพราะอาเซียนมีความเปราะบางในพื้นที่ชายแดนเช่นเขตพรมแดนไทย กัมพูชา เรื่องนี้อาจนำไปสู่การตอบโต้อย่างเงียบๆ จากไทย เช่นส่งโดรนลาดตระเวนมากขึ้น เพิ่มระบบป้องกันทางอากาศไว้ในแนวชายแดน หรือฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตร การใช้งานระบบเก่ายังสะท้อนว่าการพัฒนาเทคโนโลยียังคงเป็นช่องว่าง ในบางประเทศกล่าวคือกัมพูชาอาจเลือกอุปกรณ์ที่แม้เก่า แต่เหมาะสมกับงบประมาณและเส้นทางจัดซื้อ บทเรียนยุทธศาสตร์สำหรับกองทัพไทย หนึ่ง อย่าประเมินระบบเก่า Underestimate ระบบที่ดูเหมือนล้าสมัย อาจมีศักยภาพหากได้รับการปรับปรุง สอง เสริมความเข้มแข็งแนวรับชายแดน เพิ่มระบบเรดาร์ ฝึกซ้อมร่วม ใช้โดรนสอดแนมหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์โจมตี สาม สร้างการรับรู้สถานการณ์ Situational Awareness การแบ่งปันข้อมูลกับพันธมิตร ใช้ข่าวกรองแบบเรียลไทม์ สร้างแผนยุทธศาสตร์ตอบโต้ สี่ พัฒนาเทคโนโลยีระงับภัยทางอากาศ Counter Air Defense เช่นระบบยิงจรวดอ้างอิง อี ยู หรือระบบใหม่ที่ก้าวหน้า สรุป ภาพรวมของสถานการณ์และความเป็นไปในอนาคต กัมพูชาเลือกติดตั้งระบบ S หนึ่งสองห้า ด้วยเหตุผลด้านต้นทุนและเชิงยุทธศาสตร์